พี่อัพเหมือนห่างหายไปจากแบบอีเวนท์ที่เราไม่ได้เจอไม่ได้แฟนคลับอะไรไปสักช่วงหนึ่งเนาะประมาณหนึ่ง
อืม
พอได้กลับมาเป็นไงบ้างครับได้ออกงาน
ตื่นเต้นครับช่วงหลังๆก็เริ่มค่อนข้างได้กลับมาเจอพี่ๆน้องๆแฟนคลับก็
เออ
เจอกันค่อนข้างตลอดนะใช่ไหมเราก็เจอกันตลอดนะใช่ไหม
อ่า
เออ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้อาจจะแบบโอเคอาจจะมีการเรื่องของเพลงเรื่องของอะไรอย่างนี้ที่เราแบบ ซุ่มซ้อมตั้งใจลองพยายามทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็พร้อมเจอทุกคนแน่นอนแล้วก็23นี้เดี๋ยวเจออีกแน่นอนครับผม
เออก็
เจอพี่ๆสื่อด้วย23นี้
เออ
ใช่ไหม
ใช่ จะเป็นเจอกัน
ครับผม
ในงานอะไรโอกาสอะไรยังไงครับพี่อัพวันที่23นี้จะมีอะไรพิเศษ
ก็เจอได้นะครับที่สามย่านมิตรทาวน์นะฮะบอกเลยว่า
อ๋อ
เซอร์ไพรส์เพียบเยอะมาก
กี่โมงเขาบอกก็ถามมาว่ากี่โมง
เดี๋ยวจะแจ้งฮะเดี๋ยวจะแจ้งกันอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อเดี๋ยวจะแจ้ง เออก็จะมีโชว์พิเศษอะไรเหมือนเดิม
มีแน่นอนครับผม
เออจัดเต็มเออ
จัดเต็ม เรียกว่าจัดเต็ม แบบกำลัง run อยู่ว่ามีอะไรบ้าง
เออมีอะไรบ้าง
จัดเต็ม
ก็จะได้เห็นกันในงานนี้
อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็น
อ๋อ
ก็จะยังไม่ได้เห็น
เออ
<laughs> ก็จะได้เห็นครับ
อ่ะเรื่องงานเพลงของเราครับพี่กับปล่อยมาเรียบร้อยแล้วซิงเกิลเป็นไงบ้างครับ feedback ดีเลย
ดีใจครับดีใจมากๆก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับผมที่สนับสนุนกันอย่างเต็มที่มาโดยตลอดเลยก็ เพลงแรกอ่ะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงมันจะขนาดไหนจากคนที่ ไม่มั่นใจเลยเรื่องการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราถามว่าตื่นเต้นไหมทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งนะเมื่อกี้ที่ร้องเพลงมันก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคือเหมือนแบบว่า ก็คงต้องทำไปเรื่อยๆเนาะต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก็ การที่เราได้ออกเพลงแรกเราเริ่มรู้แล้วล่ะว่า เราต้องพัฒนาอะไรบ้างเราต้องเพิ่มเติมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนชอบแล้วก็หวังว่าจะเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนได้ มีความสุขเนาะทุกครั้งที่ฟังนะครับทุกครั้งที่ดูแบบ แค่ได้อมยิ้มแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้ว
เรามีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้างครับกับเพลงนี้ครับ
ก็หมดเลยครับ
โอ้
<laughs> หมดเลยครับตั้งแต่ แรกเลยว่า ตั้งแต่ดูว่าใครจะมาร่วมงานกับเราตั้งแต่ประชุมตั้งแต่ ตอนที่พี่แอมเขียนเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปยาวไปถึงทุก process นะฮะจนถึงแบบว่าจนถึงการ ถ่าย MV เข้าประชุมตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ รู้สึกว่ากว่าเพลงเพลงนึงมันจะออกมาได้อะ โอ้มันยากมากเลยนะมันยากมากๆแล้วเรารู้สึกว่าเรา respect พี่ๆทุกคนที่อยู่ในวงการเพลงมากๆว่าคือทุกคนอ่ะเหมือนไม่ว่าเราจะไปเจอใครอย่างเงี้ยฮะ ทุกคนก็จะให้ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ advice เราแบบเยอะแยะมากมายมากๆแล้วเรารู้สึกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆจริงๆครับผมคือ ทุกคนตั้งใจแบบตั้งใจไปพร้อมๆกับเรามากๆทีมงานทุกคนตั้งใจไปพร้อมกับเราคือเพลงเพลงนี้ไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเพลงของอัพแค่คนเดียวด้วย อยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นความตั้งใจของทุกๆคนที่ร่วมกันทำเพลงนี้ขึ้นมา
ซึ่งแบบ feedback ก็ค่อนข้างดีเลยหนึ่งเดือนก็ยอดแบบเป็นหลักแสนกว่าเรียบร้อยแล้วพี่อ้ำเรารู้สึกไงบ้างแฟนคลับแบบ
ครับผม ได้อยู่ครับผมครับ
support ให้การสนับสนุน
ดีใจครับผมดีใจมากคือทุกครั้งที่เราพูดขอบคุณยังไงมันก็ มันอธิบายความรู้สึกขอบคุณเราไม่พอจริงๆก็หวังว่าจะได้ทำผลงานดีๆแล้วก็ ทำ ทุกอย่างเลยอะแบบมันไม่ใช่แค่ผลงานทำทุกอย่างเลยแล้วกันว่า อยากทำให้มันดีกว่านี้อยากทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนได้ มีความสุขแล้วก็ภูมิใจที่คอยสนับสนุนเราอยู่ตลอดครับผม
พี่อาค่ะจากที่พี่อาพูดเมื่อกี้ว่าจากคนที่ไม่มั่นใจในการร้องเพลงวันนี้แบบมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วทลายกำแพงตัวเองได้ยังไงบ้าง
มีซิงเกิลแล้ว
ก็ จากเมื่อก่อนอย่างเงี้ยช่วงปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยพอเราเริ่มรับงานมากขึ้นเราเริ่มมีงานที่แบบว่าเฮ้ยต้องร้องเพลงนะต้องอะไรอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็คือไม่มั่นใจแบบไม่มั่นใจเลยตัวสั่นมือสั่นแบบหายใจไม่ออกถามพี่จัดได้เลยแต่แบบวันนั้นคือแบบไม่พูดกับใครเลยอ่ะแบบไม่คุยกับใครเลยทั้งที่เราเป็นคนแบบเวลาแบบอยู่กับพี่ๆเนาะแบบพี่แบบ makeup พี่ hair พวกอะไรอย่างเงี้ยพี่สไตลิสต์ต่างๆก็เราจะเป็นคนแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นคือไม่คุยกับใครเลยแล้วก็แบบว่า เราก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วแหละว่าเรา หรือเราจะต้องพัฒนาสิ่งนี้เนาะ หรือเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้มันดีขึ้นเนาะเราก็เลย คุยกับพี่จัดเมื่อตอนปลายปีว่า อยากจะทำอะไรในปีนี้ปี 2022 นี้อยากพัฒนาส่วนไหนอยากก้าวข้าม ส่วนไหนที่เรายังไม่เคยไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าอยากร้องเพลงให้ดีกว่านี้ อยากให้เราสามารถขึ้นไปโชว์ได้ขึ้นไปร้องเพลงได้ขึ้นไปเต้นได้กรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เขาไม่คิดว่าจะมาแบบเป็นเพลงแบบเป็นเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เราเซตไว้ว่าเราจะต้องทำเพลงนะมันทำให้การพัฒนาหรือว่าการเรียนรู้ของเรามันเพิ่มความตั้งใจมันเพิ่มความเต็มที่เข้าไปอีก คือถามว่าทุกวันเต็มที่ไหมก็เต็มที่แต่ว่าพอเรามีอะไรที่มันอยู่ข้างหน้าแล้วอะ เราเลยต้องยิ่งทำมันให้ดีกว่าเดิมทำมัน พยายามสู้ไปข้างหน้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้จะ plan ปล่อยต่อเลยไหมพี่ครับเราเตรียมไว้ไหมเอาซิงเกิลสองหรืออะไรต่อไปอย่างเงี้ย
บอกได้ไหมโอ้ยเอ้าโธ่
อุ้ย อุ้ยหลุดแล้วซึ่งแสดงว่าต้องมีอ่ะพี่ถามต่อแล้วกันแบบที่อยากรู้อ่ะแสดงว่าอาจจะ plan ไปแล้วมีต่อไปแล้วซิงเกิลที่สอง อ้าว เออ
ก็ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า เออ
ไอ้อัพ
หลุดเองนะถ้ามีแนวอะไรมันจะเปลี่ยนไปไหมหรือมันจะอะไรยังไงไหมพี่ครับนิดนึง
ก็
ถ้าสมมติ
รอติดตามละกัน
เออ
รอติดตาม
เออ
ครับผม
แต่ในใจจริงเราก็อยากทำอยู่แล้วแหละมันจะมีแบบซิงเกิลที่สองต่อไปเรื่อยๆถ้าเรา
คือเหมือนพอได้เริ่มทำเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออมันก็
ถามว่ามัน enjoy กับมันไหมก็ enjoy นะแล้วก็สนุกแล้วก็ดีใจที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนชอบด้วยแล้วก็
อืม
หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขแบบทุกครั้งที่ได้ฟังหรือได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เออแย้ม plan ซิงเกิลที่สองเนาะที่พาดหัวเอออ่ะงานแสดง
ดีใจ หันดีกว่าหันด้านนี้ดีกว่า
<laughs> เอาไปงานแสดงบ้างลูกงานแสดงงานแสดงครับ
ครับผม งานแสดงก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับผมก็ยังมีอีกเดี๋ยวมีถ่ายอีก แล้วมีถ่ายอีกในระดับหนึ่งแล้วงานที่เคยถ่ายไปแล้วก็ รอออนอยู่เช่นกันครับผมก็ความจริงก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนแล้วก็
เออ
การแสดงเนี่ยเราก็อยากจะพัฒนาบางส่วนของเราด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยก็ได้มีการไปเขาเรียกว่ารับมีดใหม่ รับมีดใหม่สักทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราติดตามได้เลยเราติดตามได้เลยครับผมมีแน่นอนไม่ได้ห่างหายไปไหนแน่นอนครับผม
บทบาทอะมันจะเปลี่ยนอะไรไปจากเดิมจากอะไรไหมพี่อาร์ อ่ะพี่อยากถามอีกแล้วเหรอ
เหงือกแตกเลยอ่ะ <laughs> มีครับมีแน่นอนเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนครับ
เหงื่อแตกตายแล้ว เออ อืมก็คือแบบ มีให้ได้ติดตามกันเลยเนาะทั้งงานเพลงงานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ไม่ได้หายไปไหนครับทำทุกอย่าง <laughs> ทำทุกอย่าง
แฟนมง fan meet ล่ะก็แบบเอออยากเห็นอยากให้มีอยากให้จัดช่วงนี้เขาก็จัดกันหลายต่อหลายคน
เฮ้ย
ที่ไปมาเยอะมากเลย
ก็มีหลายคนติดต่อมาเช่นกันครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่าจะประกาศอะไรบ้างละกันครับผม
อืม แต่ก็มีเนาะ fan meet เออ กับพี่กงพี่ก้าวน่ะจะมีไหมวันก่อนพี่ไปถามพี่ก้าวพี่ก้าวบอกถ้ามีก็แบบต้องดูก่อนต้องถามผู้ใหญ่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ตามนั้นแหละครับ
<laughs>
พี่ก้าวก็ตอบแล้วก็ตามนั้นเลยครับผมก็
เออแต่ในใจเราล่ะในใจเราว่าเออถ้ามีพร้อมอะไรประมาณไหนขนาดไหน
อะไรนะ ถ้าพร้อมถ้ามีก็อยากจะ
ก้าวอ่า
อยากมี
มี
อยากมีสนุกทำงานกับพี่ก้าวสนุกสนุกตลอด
ช่วงนี้ยังได้เจออยู่
เออ เจอครับเจออยู่
เจอกันอยู่
ยังเจอกันอยู่ครับ
ก็
สนุกดีครับก้าวน่ารัก
น่ารักเนาะ
น่ารัก
รักเนาะ
น่ารัก
โอเคพูดกันว่าล่ะ ไปไม่เป็นละโอเคไหมทุกคน